สวัสดีครับพบกับไอ้สองตัวบาทอีกแล้วนะฮะ
สวัสดีครับ วันนี้ ออกอาละวาดที่ไหนเนี่ย
ลพบุรี
ลพบุรีนะ
อ่า
ทำไมไม่ไปไม่
เมื่อวานนี้ก็จัดงานบวงสรวงปู่ย่าที่เรือนเศรษฐีนาคราชโอ้โห
สุดยอด ไม่ขาดไม่ขาด
เอาเอาเอาไส้ยอกเลยเหมือนกันนะครับ
นี่ยังไม่หายเลยเนี่ย
อ่างวดนี้มีเลขเด็ดงวดนี้มีเลขเด็ดคอยติดตาม
ใคร เออไม่ใครที่ดูก็จะรู้เอง
นะฮะ อ่าอ่าอ่าเอามาเข้าเรื่องเราเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ในคลองว่ายน้ำดิจมน้ำมะเนี่ย
อ่า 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 เอ้ยน้ำมันไม่มีตอนนี้เขาปรับปรุงไอ้ตรงนู้นอยู่
กำลังทำสะพานทางรถไฟอยู่
อ่า
เขาก็เลยปิดน้ำไว้นะแล้วช่วงนี้ช่วงงดงดทำนาจะทำนาอีกทีก็พฤษภา
อ่า อ่า
นี่เราจะให้ดูว่าที่ที่เราจะมารีวิววันนี้มันอยู่ใกล้คลองนี้
อ่าของน้ำแล้วก็
ไม่ใช่เป็นคลองปูน
อ่า
ไม่ใช่คลองน้ำ
เออ <laughs> แล้วก็จะมีลำรางสาธารณะอีกเส้นหนึ่ง
เออ อ่าเราจะติดถนนคอนกรีตเนื้อที่ทั้งหมดเจ็ดไร่สามงาน
หน้าที่ อ่า
เจ็ดไร่สามงานเดี๋ยวผมขอขึ้นก่อนนี่
แล้วแล้วจะให้ขึ้นไปไหมเนี่ย
เป็นถนนลาดยาง ลาดยางไหม
ไอ้ลาดยางหน่อยนึง
อ่า
แล้วก็มาคอนกรีต
อ่า เนี่ยลาดยางในร่องมันนะนะ
วันนี้ไม่ต้องวัดที่นะไม่ต้องวัดถนนนะ
เออนี่ครับ
อ่า
ก็คือแปลงนี้นะ
อ่าอ่า
นี่ก็คือแปลงนี้ เจ็ดไร่สองงานเก้าสิบสามตารางวาอาตีเป็นเจ็ดไร่สามงานเนาะ
อ่า อ่า
อยู่ที่ อำเภอเมือง
เมืองดิอำเภอเมือง
จังหวัดลพบุรีเนี่ยเมื่อกี้ผมอยู่ในคลองนี้
ครับ อ่านี่
ผมอยู่ในคลองนี้แล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นถนนคอนกรีต
ครับ
แล้วก็จะมีลำรางสาธารณะ
อ่า
แล้วก็จะเป็นที่ของเราแปลงนี้ หน้ากว้างหกสิบเมตร
โดยประมาณ
อ่าลึกสองร้อยเมตรเป็นพื้นที่จัดรูป
เออ
เดี๋ยวขอขยายความคำว่าจัดรูปหน่อย
ครับ
ในโฉนดมีลูกค้าผมสองหลายรายละนะครับที่ไม่เข้าใจคำว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อ่า
จนทำให้ อ่า ผมอธิบายไปหมดแล้ว เนาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นพื้นที่จัดรูปนะฮะ
ครับ จะ
ดูแลในเรื่องของน้ำดูแลของเรื่องถนนทางเข้า
อ่า นั่นแหละ
ดูแลในเรื่องของการทำการเกษตร
อ่า
เพียงแต่ว่าในโฉนดมันไม่ระบุเป็นสาธารณประโยชน์แค่นั้นเองแค่คำคำเดียวแค่นี้
ใช่ ใช่
คือสร้างบ้านได้แต่ท่านต้องไปขอไปแจ้งเปลี่ยนแปลงการใช้งานที่ดินนอกเหนือจากการทำการเกษตรแค่นั้นเอง
อ่า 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 เขาจะเขียนว่า อะไรนะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อ่าสาระไม่ใช่สาระประโยชน์อะไรเนี่ย
อ่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะมีคู ไอ้ลำรางสองที่
อ่า
คือด้านหน้ากับด้านหลังเขาเรียกคูส่งกับคูทิ้ง
อ่าแล้วด้านหลังก็ยังมีถนนอีกเส้นหนึ่ง
อ่า
เออนี่
มันเป็นเหมือนตารางหมากฮอต
อ่า ไปอย่างนี้
เขาจะ จัดแปลงที่ดินไม่ให้เป็นที่ตาบอด
อ่า
ให้มีถนนมีทางน้ำเข้าแค่นั้นเองครับ
อ่า
ปลูกบ้านสร้างตึกอะไรได้หมดนะครับแต่ตึกเนี่ยมันต้องเข้า เข้ากฎระเบียบของคณะกรรมการแค่นั้นเอง
อ่า
อ่ะอันนี้ เป็นลำรางสาธารณะเนี่ยอยู่หน้าที่เราแปลงนี้มันยังทำนาไม่ได้นะ
อ่า ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อ่าเขายังไม่อนุญาต แต่ดินดีอ้าวจากธงสีชมพูอองตองอันนี้
อ๋อ อันนั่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 น
นี่ นี่นะครับที่ปักธงไว้เนี่ย หกสิบเมตรนะครับหน้ากว้างลึกเข้าไปถึงธงชมพูนู้นข้างหลังจะเป็นถนนลูกรังอีกหนึ่งเส้นหนึ่งด้าน
นี่ อ่ะ นี่นี่กำนันดูนี่ข้างๆเขาทำโคกหนองนาเห็นไหม
อ่า
เขาขุดไว้แล้วน่ะ
สายไฟแรงสูงไม่ได้พาดผ่านที่ของเรา
อ่า
นะฮะของเราเนี่ยดูเหมือนใกล้ไหม
ใกล้
อ่าถ้าติดตามคลิปแรกๆเราจะพาเดินดูที่ท้ายๆเลยนะครับ
อืม
ที่มีทิศอึ่งกับทิศบอยและทิศโอ้อะฮะ อ่าทิศโอ้กับทิศอึ่ง
<laughs> ทำไมทิศเยอะจังเว้ยเออ
ทิศบอยกับทิศอึ่งนะฮะทิศอึ่งนี่
เออ
ตัวฟรีฮะถ้าเป็นไพ่ก็เป็นตัวโจ๊กอะ
อ่า
ไม่มีใครเอา
ไว้ <laughs> ทิ้งในก็ตัวแรกเลยไง
<laughs> ดูหน้าดิซุปเปอร์โจ๊ก
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูหน้ากว้างก่อนจากธงเมื่อกี้นะ
อ่า
จากธงเมื่อกี้มาสู่ธงนี้นะ เนี่ยนะ ธงชมพูเนี่ย
นี่
อ่า เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าถนนเท่านี้ไปอีกประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรก็จะเจอถนนลาดยาง
ลาดยางแต่มันตัดนะตัด
ซ้ายมือก็จะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง
หมู่บ้านใหญ่ด้วย
ขวามือก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งอ่าขวามือผมเนี่ยมันจะไปโผล่ทะลุเส้นบ้านแพรกอยุธยา
อ๋อ
ซ้ายมือก็จะไปโผล่หนองโดน
อ่ะ
อ่า
ระยะทางมันยังไงอ่ะบอกเขาไป
จากนี่ไปลพบุรีแปดกิโล
จากเนี่ยไปนะ
ใช่
จะไปผ่านอะไรนะที่ก็ทำรถไฟลอยฟ้า
รถไฟรางคู่
อ่า
นี่นะธงชมพูนี่จากนี่ไปอยุธยาแค่ยี่สิบกว่ากิโล
อ่า
เข้าเขตอำเภอบ้านแพรก
อ่า
รอยต่อลพบุรี
ครับผม
อ่าจากนี้ไป ดอนเมือง
ร้อยสิบกิโล
อ่ากันเองเลย
อ่าอย่าต่อนะ
ร้อยสิบกิโล
อ่า
เนี่ยลึกเข้าไปจากธงเนี่ยไปถึงธงท้ายนู่นถึงถนนอีกด้านหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
สองร้อยเมตร
เราจะพาเขาเดินไหมล่ะ
ติดตามชมคลิปแรกวันนี้เราให้มาดูบรรยากาศสดๆก่อน
<laughs> เพราะว่ายังล้าอยู่เลยไง
เออยังยอกไม่หายเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวลงไปดูที่ดินหน่อย
ไป
ไปดูดินว่าเป็นไง
ดูหน้ากว้างแล้วนะครับ
อ่า
ถนนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
อ่านี่
นี่ด้านนี้ลพบุรีอยู่ทางทิศเหนือ
นี่
อ่า ทิศอึ่งอยู่ข้างทาง
เฮ้ย <laughs> จะไปไปอยู่ทำไมอ่ะ
อึ่งอยากอยากวัดถนนอะ
โอ้โห
ต้องวัด
เก้าโมงเนี่ยมันยังร้อนอยู่นะ
ต้องวัดบ่ายๆ
เออเฮ้ย บ่ายก็พองเลย
<laughs> อึ่งพูด
มี มี เอฟ ซี ทิศอึ่งทักมาบอกว่าอยากให้ทิศอึ่งวัดถนนอีกสักรอบ
อ่ะได้ได้ได้จัดให้ครับจัดให้ครับผมอ่าดูความกว้างของถนนนะครับ
<laughs> อ่ะ
ทิศอึ่งสูงร้อยเจ็ดสิบ
อ่าร้อยเจ็ดสิบ
อ่าลองดู
โดยประมาณเอาเอาแค่ขอบ
อ่าอ่าขอบขอบเป๊ะเลย
คอนกรีตนี่นะ อ่ะ
ดูวิธีการวัด
<laughs> นี่นะ
นี่ร้อยเจ็ดสิบ
นี่
อ่า
แล้วก็ รถมาไหม
ไม่มีมีก็ไม่เป็นไร สองช่วงสองช่วงครึ่งอ่ะ
<laughs> อ่า อ่ะ
รวมเป็นสามเมตร สามเมตรสี่สิบสามเมตรสี่สิบบวกอีกร้อยหนึ่งสี่เมตรห้าเมตร
อ่ะประมาณห้าเมตร
อ่า
ขอร้องท่านผู้ชม เอฟ ซี นะครับอย่าให้วัดอีกนะ
ใครอยากให้ทิศอื่นทำอะไร คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะฮะ
เออ
อยากให้กินดินโอ้ได้เลยครับนี่คุณสมศักดิ์บอกให้ทิศอื่นกินดินให้ดูหน่อย
เฮ้ย เป็นไลฟ์สดไปเลยเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โห มามา
นี่นะฮะอันนี้เป็นทาง ทางเข้าที่ของเรานะถมวางท่อให้เรียบร้อยแล้วแต่ท่านจะมาถมเพิ่มก็ได้นะ
แต่ ใช่ใช่เพราะมันยังแคบอยู่
อ่า
อ่า
ถมมาสักห้าเมตรเนี่ยรถ สบายเลยนะครับ
ทำไมต้องวางท่อด้วยกำนัน
ฮะไม่วางท่อรถก็จะลงคลองดิ
เออไม่ใช่เวลานั้นการระบายน้ำมันจะได้สะดวกไง
ไม่ให้ขวางทางน้ำเขา
เออ
ดินที่นี่ดีนะครับเดี๋ยวเรามีภาพมุมสูงให้ดู
ครับ โอ้แจ๋วเลย
ช่วงนี้ <laughs> มันถ่ายมุมสูงไม่ได้ลมแรงมาก
อ่ะ
เนี่ยดูดิน
เนี่ย
นี่นะครับ
อันนี้ไม่ได้มาเพิ่งเอามาวางนะเขา
อ่า ดูสีดินกับสีผิว
ตอนที่เขา พอกันเลยครับ
<laughs> แยกไม่ออกเลย เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หกสิบคูณสองร้อย
อ่ะ
เนื้อที่ทั้งหมดเจ็ดไร่สามงาน
อ่ะ
อ่า
ราคาแล้วอุ้ยราคาลืมบอกเขาไปดิ
ไม่ลืมหรอกตั้งใจจะบอกกลางๆ
ไง
อ่า
อ่า บอกกลางๆไงบอกไอ้เหนือกับใต้ไม่ได้
บอกกลางที่
อ๋อ
<laughs> ราคานะครับยกแปลงเนี่ย เจ็ดไร่สองงานเก้าสิบสามตารางวาเนี่ยยกแปลง สองจุดหนึ่ง ล้านบาท
อ่า
สองจุดหนึ่ง ล้านบาทนะครับ
อ่าถ้าเอาสองละสองล้านหนึ่งแสนได้ป่ะ
ได้ดิ
ได้เนาะ
ไม่ได้ต้องเป็น สองจุดหนึ่ง ล้าน
<laughs> เอาพูดให้ท่านผู้ชมงงซะอีก
นี่แตงโมนะครับปัจจุบันทำแตงโมอยู่
<laughs> ไม่ใช่
ฮะ
สองล้านหนึ่งเนี่ย เจ้าของก็ออกอะไรมา
ออกทุกอย่าง
อ่า
ออกจากพื้นที่ด้วย
อ่าเพราะว่าถ้ามีผู้อ่ามีท่านผู้ชมมาซื้อแล้ว
ไปไกลๆเลย
จะมา อ่าจะมาจับจองไม่ได้จะมาอยู่ไม่ได้เออใช่
ข้อเสียของแปลงนี้นะครับ ประปาไฟฟ้ายังไม่ถึงนะ
อ่า
อ่า แต่เลยไปเนี่ยถัดไปอีกแปลงหนึ่งจะเป็นกำลัง ถมดินกำลังเตรียมจะปลูกที่พักอาศัยเพราะฉะนั้น
อ่า
ร้อยกว่าเมตรเองเนี่ยเห็นไหมเห็นกองดินนี่ไหม
อ่า
อ่าเขาปลูกติดถนนเลย อนาคตไฟจะผ่านเส้นลาดยาง
ใช่
แล้วถัดจากเราไปเนี่ยไปทางทิศเหนือเนี่ยอีกสักสามสี่แปลงก็จะมี เกษตรแบบทฤษฎีพอเพียง
โคโรนา ใช่เป็นแถวๆเลย
อ่าเป็นลูกค้าเราเองนะครับเขาก็ทำสร้างบ้านแล้วเดี๋ยวก็กำลังขอน้ำขอไฟอยู่
ใช่ อืม ครับ
อนาคตมันไปได้นะครับ
อ่า
ข้อดีคือมันติดถนนลาดยางอยู่ไม่ไกลชุมชนมากอยู่ใกล้คลองส่งน้ำดินดีน้ำดี
อ่า
อ่าเหมาะทำการเกษตร
ครับ
เหมาะ ที่พักอาศัยถ้าท่านชอบอยู่แบบโดดเดี่ยว
อ่า
เงียบ ไม่วุ่นวายแปลงนี้ลองมาดูแล้วราคาในเขตนี้ไม่แพง
อ่า ครับ
อ่า
ช่วงนี้นะช่วงนี้นะ
แพงหรือไม่แพงท่านตัดสินใจเลยเราบอกราคานะสองล้านหนึ่งแสนบาท
อ่า
ยกแปลงเนี่ยเจ็ดไร่สามงานเนี่ย
อ่า
อ่า มันจะดีกว่าหน้ากว้างนะหกสิบเมตรนะไม่ใช่สี่สิบเมตรนะลึกสองร้อยเมตรเป็นพื้นที่จัดรูปเนื้อที่ความลึกเนี่ยจะเท่ากันหมด
อ่า ครับ
ในโฉนดไม่ต้องตกใจระบุกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งผมอธิบายไปแล้ว
เป็นครุฑแดง
คุดแดงพร้อมโอน
อ่า
โอนกรรมสิทธิ์ได้ถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมด
ใช่
นะครับ อ่า
แล้วบางคนถามว่าเอ๊ะเข้าธนาคารได้ไหม
ที่ดินเปล่าเอาตรงนะที่ดินเปล่าธนาคารจะปล่อยยาก
อืม
ท่านจะต้องเอาที่เข้าธนาคารพร้อมยื่นแบบสิ่งปลูกสร้าง
อ่าแต่เข้าได้เข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ได้
อ่า เออ
เออ
รอพอให้เข้าอยู่
ใช่ถ้าเขาไม่ล็อกประตูนะ
อ่า อ่ะเอาเป็นว่าแปลงนี้นะครับก็อยากจะให้ชมคลิปเต็มๆกันนะครับ
อ่า
ก็เราก็จะพาเดินรอบเลยวันนี้เราก็พา มาดูคร่าวๆนะฮะว่า
ครับ
แปลงนี้เนื้อที่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันหลุดจอง
อ่ากระทัดรัดไปเลย
อืม
รวบรัดนะครับ อ่ะสายไฟไม่โดนนะครับไม่โดนนะครับ
ไม่โดนไม่โดน
เลยถนนไปอีกถนนเส้นข้างหลังนะฮะถ้าใครติดตามชมคลิปเต็มเนี่ยถ้าใครดูแล้วเนี่ยก็จะทราบนะครับพอเราเดินถึงสายไฟเลย
อ่ะ นี่ บอกให้ฟังก่อน
อ่า
แปลงหกไร่ครึ่งโน่นโน่นด้านโน้นไปแล้วนะ
อันนู้นโอนแล้วนะครับ
โอนแล้วนะครับ
หกไร่สามงาน
ขี่รถจักรยานยนต์
ขี่มอไซค์มา
อ่า
ขี่มอไซค์มาจับจองแล้วโอนไปที่เรียบร้อยแล้ว
มา อ่ามาถึงปุ๊บ
ท่านก็จะลองปลูกข้าว
อ่า
ปลูกข้าวมะลิหอมมะลิ
แล้วก็ แล้วก็มะละกอแกบอกไว้
อ่า อ่าอ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปรวบลับรวบรวบรัดกระทัด
อ่า <laughs> รวบรัดตัดตอนไปเลย
รัด เออเอาเอาเป็นว่าขอฝากไว้อีกหนึ่งแปลงนะครับที่ลพบุรี
อ่า ครับ
เจ็ดไร่สามงาน
อ่า
สองล้านหนึ่งแสนบาท
อ่า
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
ครับผม
หน้ากว้างหกสิบเมตรลึกสองร้อยเมตร
อ่า
อ่าถนนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ครับ
ลพบุรีอยู่ทางทิศเหนือ
อ่า
เอ่อสระบุรีอยู่ทางทิศใต้ อยุธยาอยู่ทางทิศตะวันตก ถูกไหมอืม
สระบุรีอยู่ทางทิศตะวันออก
เออเอาเออ
ถ้างงนะถ้ามันจะหมุนตัวสิ
งง เนี่ยถ้าถ้าถ้ามายืนตรงนี้ท่านจะมองเห็นเอ่อที่กำลังก่อสร้างรางรถไฟอยู่นะครับ
อ่า
อ่ะโอเคเอาเป็นว่าสองตัวบาทก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งแปลง
อ่ะ
ไว้หนึ่งผลงานนะครับ
ครับเดี๋ยวเอาไปอาละวาดที่อื่นอีก
เพื่อ ถูกใจใคร ถึงไม่ถูกใจแปลงนี้ลองดูแปลงอื่นๆท่านไปชมที่อื่นมาให้ถูกให้หมดเลยก็ได้ท่านคิดว่าสวยราคาดีถูกกว่าเราแต่ของเราเป็นที่สุดท้าย
ใช่ แต่ นี่ อ่ามีเรื่องจะบอก ให้ดูก่อนนะว่ามันปิดการขายหรือยังนะ
อืม
บางคนดูไป เดือนที่แล้วเงี้ย
อ่า
มันปิดไปนานแล้วเงี้ย <laughs> ก็ติดต่อติดต่อเข้ามาก่อนอ่าโทรมาก่อน
อ่า อ่าโทรมาสอบถามกันก่อน อ่าถ้าใครสนใจนะครับนัดชมเราได้เลยทุกวันนะครับแต่ล่วงหน้าให้เราหนึ่งวัน
อ่า ครับผม อ่า
เพื่อที่ทิศอึ่งจะได้มารอรับหรือไม่ก็ผมก็มารอรับหรือคุณบอย
อ่า
อ่ะโอเคนะฮะวันนี้เราสองตัวบาทก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับติดตามชมแปลงต่อไปกับช่องบอยเศรษฐีนาคราชกับสองตัวบาทออกอาละวาดที่ไหนคอยติดตามชม
ครับผม อ่า ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ